สวัสดีครับวันนี้จะมาเปิดกล่องเจ้าไดโนเสาร์กันนะครับก็คือเจ้าไดโนเสาร์แบบนี้แหละครับนี่อันนี้คือตัวอย่างครับ เนี่ย มันก็คือแบบนี้เลยนะครับเจ้าไดโนเสาร์ไทแรนโนซอรัส ไทแรนโนซอรัสเร็กซ์ครับแต่อันนี้มันจะมี ไฟมีปีกนะครับอยู่ในกล่องนี้เลยนะครับ โอ้กล่องนี้เป็นสีส้ม นะครับเทออกมาแล้วนี่ลักษณะรูปๆกล่องเป็นอย่างนี้ พ่นไฟได้ด้วยนี่อันนี้เป็นกระบอกใส่น้ำมาพ่นไฟนะครับ เอาตัวนี้ยืนเฉยๆก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะ ทำการประกอบกันนะครับมา เท่มาก ใส่ขา ขาข้างที่สอง แล้วหัวไปไหนเนี่ย
อ๋อหัวเราอยู่นี่
ใส่หาง แล้วก็ใส่หัว เราประกอบสดๆเลยนะครับ แล้วเราก็จะทำการใส่น้ำนะครับนี่ ใส่น้ำตรงนี้นะ โอ้ ดู พ่นไฟพ่นน้ำสองตัวเลย นะครับ นะครับ แล้วเป็นควันมาเลยดูสิ เห็นไหมครับ มีควันมาอย่างเท่เลย แต่เรายังไม่ได้ใส่ปีกให้เขาเลย ใส่ปีกให้เขาก่อนนะครับ โอ้ โอเคต่อดูตัวต่อไป Cow วัว อันนี้เป็นวัวสีแดงนะครับ อันนี้ก็ Buffalo ควาย Buffalo Monkey นี่ลิงชิมแปนซีนะครับ แล้วก็ Dinosaur Raptor โอเคครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย